สวัสดีครับนะ วันนี้ผมก็มีเวลาว่างช่วงบ่ายนะครับ ประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะ ก็เลยมาขับรถเลาะหาตกปลาดูนะครับ ไม่รู้ว่าจะโดนปลาอะไรบ้างนะ เดี๋ยวยังไงมาลองชมกันนะครับ ก็ถึงหมายแล้วครับ อันนี้หมายประตูระบายน้ำคลองวังตะโนดนะ หมายเนี้ย มันจะเป็นหมายประตูน้ำที่เชื่อมกับแม่น้ำแม่กลองนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูสภาพหมายนะ วันนี้จะมาลอง ตกปลาดูนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีตัวไหมนะ ก็ เดี๋ยวผมจะลองเป็นพวก ป๊อปเปอร์ดูก่อนนะครับ ตามหน้าประตูน้ำนะ ได้ไหมครับ
น้ำแม่น้ำมันยังไม่เข้ามันเข้ามา
อืม
น้ำแดงไม่มีเลย
ใช่ครับ
ถ้าน้ำแดงมาก็ดี
หน้าน้ำแดงจังเลยไม่แดง
เออแม่น้ำน้ำแดงอะเนาะ
ครับแม่น้ำแดงจัด ผมก็เข้ามานึกว่าน้ำจะแดง
มันไม่มีที่ลงไงแม่น้ำมันบ้านคนมันเยอะ
อืม น่าจะออกนะ ครับ น้ำก็สีดีนะ เริ่มจะขุ่น ครับก็เมื่อกี้ผมก็ ขับรถเข้าไปในประตูใหญ่นะ แล้วก็ ไปเจอลุงเขาทอดแหนะครับ บอกว่า น้ำแดงมันยังมาไม่ถึงที่ประตูนะครับ ก็เลยยังไม่ค่อยมีปลาเข้ามา ผมก็เลยลองขับรถ ย้อนออกมาทางปากแม่น้ำนะครับ น้ำมันไม่ไหลนะครับ ก็เลยจะเปลี่ยนแผนมาเป็น ตกปลาช่อนดูนะครับ นี่ครับเป็นกบยาง ไอรัว รุ่น8ตะบัดนะครับเดี๋ยวมาลองดูนะ
หรือว่าต้องการจะซื้อหัวหอมหัวกระเทียมกับพริกหอยดองก็มีนะครับ อะไรครับอะไรครับหอยแมงภู่ครับกิโลละ35 บาท3 กิโล 100 บาทอะไรครับ
โดนแล้วครับ กัดไม่ติด เดี๋ยวนะ นี่ตัวกัดนะครับ โดนแล้วครับ โดนแล้วนะ โดนแล้วครับ ไอ้ สวยด้วย กัดกบยาง ไอรัวรุ่น8สะบัดนะครับอันนี้เวอร์2นะ นี่ครับ เต็มปาก นะ ผม ปล่อยไปนะครับ